นายนาวิน สินธุสะอาด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงใหม่ พร้อมตวยพันตำรวจเอกปิยพันธ์ ภัทรพงศ์ศิลป์ ผู้กำกับการกลุ่มงานจราจรภูธรจังหวัดเจียงใหม่ นายบุญเลิศ บุรณุปกรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่ และนางทานทิพย์ ทองงามขำ ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 3 ร่วมกั๋นแถลงข่าวก๋านจัดงานสงกรานต์เจียงใหม่ ม่วนใจ๋ ปลอดภัยสู่อาเซียน
เพราะว่าเราเป็นเมืองท่องเที่ยว มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเยอะ แต่ก็ต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนด้วย ว่าเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงเพื่อไม่ให้ติดลำดับต้นๆของประเทศนะครับ
เพื่อรณรงค์หื้อประชาชนเที่ยวสงกรานต์อย่างปลอดภัย ไร้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และบ่มีอุบัติเหตุ และอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามในโอกาสเข้าสู่ช่วงเทศกาลปี๋ใหม่เมือง